สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้วชาแนล เมื่อ 2-3 วันก่อนนะมีน้องท่านหนึ่ง คือเข้ามาคุยกับป้าแก้วนะคะคือ เหมือน เข้ามาคุยกันตามปกตินะคะ น้องบอกว่ามี น้องผ่านไปเจอน้องคนหนึ่งนะคะเขา แต่งงานกับฝรั่งนะคะแต่ว่าสามีเขา ใช้คำว่าอะไรล่ะ เธอใช้คำว่าพิการนะคะ คือ แล้วทีนี้ เขามีลูกด้วยกันนะคะคือเป็นการแสดงความยินดีอะไรมากมายนะคะซึ่งป้าแก้วก็เห็นป้าแก้วก็ยินดีด้วยนะคะ ซึ่ง น้องบอกว่าน้องได้ยินหลายๆคนนะคะ บอกว่าโอ๊ยผัวพิการ ทำไมยังกล้ามีลูกไม่กลัวลูกออกมาพิการเหรอแล้วผัวพิการอย่างเงี้ยทำไม มันเอากันอีท่าไหน ผู้หญิงต้องทำเองหมดเหรอหรืออะไรแบบเนี้ยนะ คือ เราก็คุยกันในเชิงที่ว่าเฮ้ยทำไมต้องมาบูลลี่กันด้วยความรักมันไม่ได้ มีว่าเฮ้ยจะต้องเจอคนหล่อเจออะไรคือเนื้อคู่เขาเป็นอย่างนี้นะคะเขาอยู่กันด้วยใจด้วยความรัก นะคะแล้วมาบูลลี่มาเมาส์มอยเขาลับหลังนะคะแล้วซึ่งวันนี้ตอนเช้าป้าแก้วก็ไปเห็นคลิปของน้องก็ออกมา พูดลักษณะนี้เหมือนกันนะคะ ซึ่ง ป้าแก้วก็เห็นในคลิปน้องตลอดนะคะป้าแก้วเป็น FC ของน้องท่านนี้ คือสามีของน้องก็ ขับรถได้ตามปกตินะใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะคะ ซึ่งป้าแก้วอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าในต่างประเทศเนี่ย คนพิการหรือไม่พิการ เขาเห็นคนเท่าเทียมกันหมดนะคะไม่มีแบ่งแยกนะคะไม่มีมาบูลลี่กัน เขาใช้ชีวิตได้ตามปกติทำงานได้ตามปกตินะคะ มีแต่ คนไทย นะคะส่วนใหญ่ที่ป้าแก้วเห็นจะคนไทยนะคะที่จะ ดูถูกกันดูถูก คนพิการเขาไม่เรียกคนพิการด้วยซ้ำไปนะคะ คุณเชื่อไหมว่าที่คุณเรียกว่าคนพิการนั้นน่ะ เขามีงานทำ เขาช่วยเหลือตัวเองได้เขาไม่มาเป็นภาระสังคมนะคะ กับอีกหลายๆคนนะคะที่มือไม้ดี ไม่พิการแต่พิการใจไงคะ ป้าแก้วไม่ได้ออกมา เดือดเนื้อร้อนใจหรืออะไรใคร แต่พอได้ยินการมาบูลลี่คน ซึ่งเฮ้ยเขามีลูกด้วยกันลูกออกมาน่ารักมากนะคะ แล้วก็ แทนที่จะไปยินดีกับเขากลับเอาเขามาเมาส์มอย เอามานินทาลับหลัง นะซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่น่ารักนะคะจริงอยู่ว่า มันก็เรื่องของเขาไหมที่เขาเอามานินทามาอะไร แต่ว่าพอมานินทาแล้วเราได้ยินเข้า นะคะเราก็ กลายเป็นว่า เราโลกสวยอยู่คนเดียวนะ <laughs> มันก็เป็นอะไรที่โอ้เนาะคนเรา เอาละค่ะป้าแก้วก็มาออกคลิปสั้นๆนะคะมาเล่าให้ฟังนะคะเมาท์มอยเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยได้ผัวพิการผิดตรงไหน แล้วการที่จะมีลูกกับ สามีที่ พิการนะคะ ขออภัยนะคะที่ใช้คำนี้ มันผิดเหรอ มันไปหนักหัวใคร ลูกก็ลูกเขาไหมนะผัวก็ผัวเขาไหมเขาจะมีผัวยังไงก็เรื่องของเขา เอาตัวเองให้มันรอดก่อนดีไหม เนาะ ไอ้ที่ป้าแก้วเห็นว่า ไปบูลลี่เขาไปนินทาเขาเนี่ย ไม่เห็นจะได้ดีเท่าเขาเลยนะคะ อิจฉาเหรอคะที่เขา สวย นะคะที่เขามีชีวิตที่ดี สามีดูแล take care ดีทุกอย่างนะคะ เอาละค่ะไปแล้วจริงๆ วันนี้ก็ขี้เกียจทำ นะขี้เกียจทำเราก็เลยใช้ ทาแยมสับปะรดนะคะขนมปังปิ้งปิ้งบางๆ ไม่ปิ้งไหม้ ทาแยมสับปะรดแล้วก็ กาแฟนะคะ กาแฟเดี๋ยวนี้ต้องกินกาแฟใส่นม เพราะว่า รู้สึกว่ากระดูกมันจะเริ่มไปแล้ว ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะหมอแนะนำให้กินนม ซึ่งมันก็คงไม่ทันแล้วล่ะนะคะ ซึ่งเราเป็นคนไม่ชอบกินนมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ยังไงก็ นะ อ้อ ขอพูดเรื่องนี้ทิ้งท้ายหน่อยนะคะ คือ ในที่ทำงานป้าแก้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะมี จากเอเจนซี่นะคะแล้วก็จาก บริษัทที่ป้าแก้วทำอย่างพนักงานอย่างป้าแก้วเนี่ยนะคะ แล้วทีนี้ จากเอเจนซี่เนี่ยคือเขาก็จะมีเด็กรุ่นใหม่ๆ วัยรุ่น นะคะอายุไม่เกิน 23-24 ปีนะคะเข้ามาทำงานนะคะ แล้ว ก็มาเจอกันก็มาจีบกันเออมันเป็นภาพอะไรที่เออน่ารักเนาะ คือมันเป็นเรื่องราวของความรักก็น่ารักดี จีบกันกระนุ้งกระนิ้งทำงาน นะคะ จีบกันในที่ทำงานแล้วก็ทำงาน แล้วก็จีบกัน แล้วบางครั้งไม่ทำงานเราก็ต้องดุนะ <laughs> เราก็ต้องดู ซึ่งเราก็แก่แล้วเรามองมันเป็นอะไรที่น่ารักเนาะ คุยฆ่าเวลาไปก่อนเนาะอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งในที่ทำงานในทุกๆที่ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือเป็นประเทศอังกฤษนะคะที่ส่วนใหญ่ที่แก้วเห็นนะที่ป้าแก้วเจอก็คือผู้ชาย มันจะเอาเปรียบผู้หญิงนะคะมันก็จะคุยกันกระจุงกระจิ้งแล้วก็จะ ไปยืนคุยกันปล่อยให้ผู้หญิงทำงานนะคะคือผลักภาระไปให้ผู้หญิงทำมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ตัวเองก็ ตีเนียน เนียนใครทำเยอะก็ทำไปโง่ไปนะคะ แต่ อย่างว่าเนาะเราก็ได้แค่มองนะคะคือบางครั้งเรา in charge เรา control เรา in charge เราก็บอกเขาได้แต่ถ้าวันไหนเราไม่ได้ in charge แล้วคนอื่น in charge นะคะมันก็ เราก็ได้แต่มองนะคะเราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะแล้วก็เราก็ไป report กับ supervisor นะคะ <laughs> บางคนอาจจะคิดว่าอีนี่ขี้ฟ้องแต่มันไม่ขี้ฟ้องนะคะคือเราต้องบอกเราต้องทวงสิทธิ์ในความเป็น สิทธิ์ของเราไม่ใช่ว่าเฮ้ยได้รับเงินเท่ากันนะคะแต่กูทำงานหนักอยู่คนเดียวแล้วมึงไม่ทำหาอะไรเลยนะคะอยากแนะนำคนไทยที่มาทำงานต่างประเทศนะคะคือ เราไม่ต้องไปสนใจงานของคนอื่นนะคะเขามอบหมายงานอะไรให้ทำเราก็ทำในส่วนของเรานะคะ คือ ที่เนี่ย เวลาพักเบรกปึ๊บ ทำอะไรอยู่ในมือก็ช่างเขาว่างเลยนะแล้วเขาก็ไปเบรกเพราะว่า ในช่วงทดเบรกเนี่ยเขาไม่จ่ายค่าแรงให้คุณนะคะ แล้ว มันเบรกสั้นๆบางที่ก็เบรกแค่15นาทีบางที่ก็เบรก ครึ่งชั่วโมงบางที่ก็เบรกชั่วโมงหนึ่งนะคะแล้วแต่อย่างที่ทำงานเก่าป้าแก้วเนี่ย เขาจะเบรก สองเบรกนะคะเบรกแรกเนี่ย ครึ่งชั่วโมงนะคะเบรกที่2เนี่ย ชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วในช่วงทดเบรกเนี่ยเราสามารถออกไปข้างนอกหรือไปอะไรก็ได้นะคะ ซึ่ง มันจะมีห้องพักผ่อนให้ relax นะคะคือเป็นห้องอาหารใหญ่ๆเลยนะคะก็สามารถสั่งอาหารอะไรมาทานได้สั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มสั่งผลไม้มานั่งทานได้แล้วมันก็จะมี shelf มีโต๊ะนั่งเหมือนเราเข้าไปอยู่ในร้านอาหารนะคะซึ่งถามว่าชั่วโมงหนึ่งนานไหมไม่นานนะคะแป๊บเดียวหมดแล้วเอ้ยต้องขึ้นไปทำงานแล้วเหรอเนี่ยอะไรแบบเนี้ยนะก็ทำงานที่เมืองนอก หนักไหมไม่ว่างานที่ไทยหรืองานที่ไหน <laughs> มันก็หนักเหมือนกันนะคะกว่าจะได้เงินเขาแต่ ถามว่าสนุกไหม มันก็สนุกนะคะ คือเราทำแต่งานเราไม่ต้องไปสนใจใครนะคะอย่างป้าแก้วทำงานที่เนี่ย ที่อังกฤษเนี่ย ไปทำงานแล้วก็คุยกับคนนู้นคนนี้คนนี้คนนี้เราคุยได้นะคะ พอเรากลับบ้านเราก็ทิ้งทุกอย่างไว้ในที่ทำงานนะคะ พอเปิดประตู gate ออกมาเดินออกจากที่ทำงานก็คือจบนะคะ ก็ทิ้งเรื่องราวของที่ทำงานไว้ที่ทำงาน แล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็คุยกับสามีคุยกับลูกคุยกับเรื่องราวอื่นๆไปนะคะไม่นำงานมาคุยกันที่บ้านนะคะ ซึ่งมันเครียดแล้ว <laughs> ไม่อยากจะอยู่กับงานตลอด 24 ชั่วโมงเนาะเอาละค่ะครบเวลาแล้ววันนี้ป้าแก้วไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ